สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเรียนรู้พระเครื่องกับผมตี๋วัดไทรผมจะให้เพื่อนๆชมพระและอธิบายคร่าวๆอีกสักสิบนาที ค่อยจบไลฟ์ในวันนี้นะครับ อลองมาชมอย่างอื่นแทนนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆแพนให้เพื่อนๆชมนะฮะว่า อันไหนราคาค่านิยมอย่างไร อย่างเนี้ยเขาเรียกเหรียญจิกโกนะฮะ บล็อกสอง หลังสาม ราคาค่านิยมเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหมื่นบาทนะครับ อันนี้นะท่านนะ ถ้าเพื่อนๆเจอเนี่ยผมรับเช่านะฮะ ส่งมาทาง คิว อาร์ Code แอด ตี๋วัดไทรตองสองหรือว่า ข้อความหรือว่าไลน์ก็ได้นะฮะ ปลดหนี้เกสร ปลดหนี้เกสรราคา ค่านิยมเนี่ยแสนห้าถึงสองแสนกว่าอยู่ที่ผิวผิวพรรณแล้วก็สีสันของเนื้อเกสรถ้าสีเข้มๆอาจจะมากกว่านี้นะครับ คือสภาพอย่างเงี้ย ผมรับเช่าแสนกว่าครับ เผื่อเพื่อนๆเจอเนี่ยในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้เนี่ยเอามาแบ่งปัน เอามา ช่วยประคองเศรษฐกิจ ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่านะสนุกข้างไม่ใช่จัมโบ้สองเกสรนะฮะ ราคาหน้ากล่องเนี่ยถ้าจำไม่ผิดหนึ่งร้อยบาท วันนี้ผมแกะราคากล่องออก เพื่อนๆเจอเนี่ยสภาพอย่างเงี้ย เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ ถ้าสวยมากก็อาจจะอยู่แสนกลางถึงสองแสนถ้าสวยน้อยก็แสนต้น อย่างองค์เนี้ยแสนต้น เพราะสีสันเนี่ยไม่ถูกใจคนชอบสีเข้มๆแล้วขนาดด้วยองค์นี้บาง ถ้าหนาๆก็ได้ได้ราคาครับ ด้านบนนี้เขาเรียกสมเด็จ ศูนย์เก้าบางขุนพรหมนะฮะ พิมพ์ใหญ่ องค์นี้ พิมพ์ทะลุซุ้ม อ่าผมจะแผนให้เพื่อนๆชมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินนี่ ก็มีราคานะครับเพื่อนๆเจอเนี่ยเหรียญขวัญถุงเนี่ย สภาพสวย ผมรับเช่า สองหมื่น บาทนะครับ อ่าวันนี้ลืมไปเลยตอนแรกผมว่าจะมารีวิว หลวงพ่อพรหมเตารีด เนื้อระฆังปีหนึ่งหกแล้วก็สมเด็จ หลังยันสิบ หลังยันสิบกับหลังเรียบเนี่ยราคาต่างกันเท่าตัวนะฮะ องค์นี้เมื่อกี้ผมก็ลืมให้เพื่อนๆชมผง ผงล้นๆนี่ก็อีกองค์หนึ่งที่อยู่อีกถาดหนึ่งผมมองไม่เห็นพอดีครับ อันนี้ชมพระพังๆไว้นะครับนี่เขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดเสาอากาศ คางขีด เสาอากาศมีทั้งคางขีดวงเดือน วงเดือนจะราคาดีกว่าคางขีด นิดหนึ่งครับ ราคาก็ถ้าดำๆเนี่ยผมรับเช่าองค์หนึ่งสามหมื่นถึงห้าหมื่นนะฮะขึ้นอยู่กับว่าผิวพรรณลมดำเนี่ยดำเป็น ผิว อ่าเขาเรียกปีกแมงทับม่วงๆก็จะได้ราคามากกว่าดำด้านๆ กิ่งวัชนะกิ่งวัชนะนี่มีทั้งผิวลมดำแล้วก็ผิว เนื้อคล้ายๆชินราชเนื้อเขียวๆ โดยที่ไม่มีผิวลมดำ กิ่งวัชนะนี่เท่าที่เจอจะมีหน้าใหญ่และหน้าเล็กหน้าเล็กจะราคาหย่อนกว่าหน้าใหญ่ เออพระชัยวัชนะผมก็ลืมหยิบมาจะให้เพื่อนๆเรียนรู้ไว้เป็น อี พี หน้าเดี๋ยวผมคัดพระชัยวัชนะสักสามสี่องค์มาให้เรียนรู้ที่มีอุดกิ่งนะครับ อ๋อ ลืมไปเลยฮะเมื่อกี้พูดไปแล้วผมลืม เหรียญซัมบอกงรุ่นแรกสองสี่หกศูนย์ครับ เหรียญนี้เนี่ยมีราคานะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเจอเนี่ยเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะฮะ เป็นเหรียญข้างเลื่อยราคาเนี่ย หลักแสนนะครับ อ่าเมื่อกี้ลืมเอาองค์ไม่สวยให้เพื่อนๆดูพะเนียงแตก พอเอาเอาอันสวยมารีวิวแล้วลืมเอาไม่สวยมาดูว่า สภาพสึกนี่ผมก็รับเช่านะฮะเห็นไหมฮะ โลหะผสมเวลาใช้แล้วเนื้อจะเป็นเกล็ดๆเพื่อนๆดูนะครับ อย่างเงี้ยราคาอยู่เพียงหลักหมื่นสี่หมื่นถึงห้าหมื่นบาทตามสภาพ อ๋อผมลืมพระชัยแม่พระชัยปั๊มแปดสอง แล้วก็ พระชัยแปดสอง แม่มีสององค์ลืมไปเลย กลัวเพื่อนๆจะเบื่อ ชมภาพไปก่อนนะฮะปกองค์นี้ก็มีราคานะครับเผื่อเจอเป็นชิ้นเล็กที่นานๆจะพบสักใบหนึ่งฮะ ปกวัดกัลยาเนื้อเงินนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นสอง ด้านหลังเนี่ยจะมีสายฝนเฉียงสายฝนตรง เนี่ยสายฝนเฉียงด้านหลังเห็นไหม และรุ่นสองมีทั้งเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปด อย่างนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อแดงรุ่นสี่ผ้าป่า แต่ถ้าเป็นหลัง เสี้ยน หลังผดจะได้ราคากว่าบล็อกผ้าป่า อย่างนี้ผมรับเช่าหลักหมื่นนะฮะ ถ้าสภาพสวยก็อันหนึ่งสองหมื่นผมรับเช่านะฮะปีหนึ่งหก รบกวนเวลาเพื่อนๆมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าเจอพระเครื่อง แล้วสงสัยอะไรเนี่ยอยากให้ผมเช่าก็ส่งมาถามมาสอบถามได้นะครับหรือจะส่งมาทางข้อความทางไลน์แอด ตี๋วัดไซตองสองหรือไลน์ตี๋วัดไซ หรือข้อความ ผมยินดีรับเช่านะฮะ ขอบคุณเวลาที่เพื่อนๆเสียสละเวลามารับชมนะฮะถ้าเกิดอันไหนพอมีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆ แชร์ให้เพื่อนๆที่ได้เรียนรู้และรู้ราคาในภาวะเศรษฐกิจ เช่นนี้พระเครื่องที่มีที่บ้านเนี่ย พระย่อยๆผมก็รับเช่านะฮะไม่ใช่เฉพาะที่มีราคา หลักพันผมก็รับเช่าครับ อย่าลืมนะฮะมีพระเครื่องส่งมาสอบถามได้ที่ ไลน์ at คิว อาร์ Code นี้นะครับ เพื่อนๆหรือถ้าส่งไม่ พิมพ์ไม่เป็นจะส่งมาทางข้อความ Messenger ก็ได้นะฮะผมพยายามจะดูทุกคนนะฮะอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ผมพยายามดูถ้าองค์องค์ไหนมีราคาผมจะทักทันทีทันใดเลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆขอบารมีหลวงพ่อทุกท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จ หมดโรคหมดภัยจากยุคโควิดให้เศรษฐกิจกลับมาเจริญรุ่งเรืองค้าขาย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ